ยินดีต้อนรับสู่ Thai Future Spaceship เราจะพาไปสำรวจ Future Food หรืออาหารแห่งอนาคตที่ถือเป็น New Growth Engine ของไทย โดยการเดินทางครั้งนี้เพื่อขับเคลื่อนอุตสาหกรรมอาหารแห่งอนาคตของไทยไปสู่เป้าหมายการสร้างมูลค่ารวม ห้าแสนล้านบาทในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ มาเริ่มต้นการเดินทางที่จะพาทุกท่านไปรู้จักกับนิยามของ Thai Future Food นั่นก็คืออาหารที่ปลอดภัยและมีประโยชน์ต่อสุขภาพ ตอบสนองชีวิตของคนในโลกยุคใหม่ มีกระบวนการผลิตที่ใช้เทคโนโลยี นวัตกรรม ตอบโจทย์ความยั่งยืน และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม Future Food จะช่วยขับเคลื่อนประเทศไทยอย่างไร Aging Society เมื่อไทยกำลังเข้าสู่สังคมสูงอายุระดับสุดยอด Future Food จะเข้ามาช่วยลดภาระทางการแพทย์ และต่อยอดอุตสาหกรรมอาหารของไทย Food Security สร้างความมั่นคงทางอาหาร ท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ เทคโนโลยี and Deep Tech Startups สร้างความเข้มแข็งทางเทคโนโลยี และส่งเสริม Deep Tech Startup ทีนี้มาดูประเภทของอาหารแห่งอนาคตในไทยมีอะไรบ้าง หนึ่ง Functional Foods and Functional Ingredients อาหารเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพและสารประกอบเชิงฟังก์ชัน สอง Medical and Personalized Food อาหารทางการแพทย์และอาหารเฉพาะบุคคล สาม Organic Foods and Whole Foods ผลิตภัณฑ์อินทรีย์และอาหารไม่ปรุงแต่ง สี่ Alternative Proteins โปรตีนทางเลือกจากกลุ่มที่ไม่ใช่ปศุสัตว์เดิม และที่ผลิตจากกระบวนการเทคโนโลยีนวัตกรรม ซึ่งปัจจุบันไทยมีการบริโภคภายในประเทศ และส่งออกอาหารแห่งอนาคตมูลค่ารวมกว่า สามแสนสามหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย ล้านบาท กระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม โดย สอวช ได้เสนอ สี่ แนวทาง ภายใต้หัวข้อ อว for Future Food ดังนี้ หนึ่ง สร้างคอนเซอร์เทียมวิจัยวัตถุดิบต้นน้ำ และมีการบริหารจัดสรรทุนวิจัยแบบคอนเซอร์เทียม สอง สร้างแพลตฟอร์มถ่ายทอดเทคโนโลยี และศูนย์บริการเบ็ดเสร็จ สาม ส่งเสริมหน่วยบ่มเพาะสตาร์ทอัพ Food Tech and Biotech สี่ พัฒนากำลังคนทักษะสูง รองรับอุตสาหกรรม Future Food นอกจากนี้ สอวช ยังได้ประสานความร่วมมือกับ บี โอ ไอ ร่วมผลักดันอุตสาหกรรม Future Food ให้เป็นหนึ่งในอุตสาหกรรมเป้าหมายหลักของไทย เพื่อดึงดูดการลงทุนจากทั้งในและต่างประเทศ สร้างโอกาสทางเศรษฐกิจผ่านการลงทุนในเทคโนโลยี และการพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่มีมูลค่าเพิ่มสูง ต่อไปจะพาไปดูตัวอย่างการเพิ่มมูลค่าสู่ผลิตภัณฑ์อาหารแห่งอนาคตของไทยว่ามีอะไรบ้างผลิตภัณฑ์สารสกัดมูลค่าสูงจากข้าวที่เพิ่มมูลค่าจากรำข้าวธรรมดาเป็นผลิตภัณฑ์ที่ขายได้ในราคา สามร้อย ถึง สองพัน บาทต่อผลิตภัณฑ์ ผลิตภัณฑ์โปรตีนจากแมลง จิ้งหรีดที่เพิ่มมูลค่าจากจิ้งหรีดธรรมดากิโลกรัมละ หนึ่งร้อย บาท สู่อาหารโปรตีนทางเลือกที่ขายได้ในราคา หกร้อย ถึง หนึ่งพัน บาทต่อเมนูผลิตภัณฑ์ไข่ขาวโปรตีนจากพืชที่ช่วยเพิ่มมูลค่ารำข้าวราคา เก้าร้อย ถึง หนึ่งพัน บาทต่อตัน สู่เมนูอาหารวีแกนที่ขายได้ในราคา ห้าร้อย บาทต่อเมนู ไทยพร้อมขับเคลื่อนไทย Future Food ด้วยศักยภาพความพร้อมด้านวัตถุดิบเกษตรต้นน้ำ ภาพลักษณ์ที่ไทยเป็นครัวของโลก รวมถึงความร่วมมือจากทั้งภาครัฐ เอกชน ผนวกกับศักยภาพด้านการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม เพื่อไปสู่เป้าหมาย การสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับอุตสาหกรรมอาหารอนาคต ห้าแสนล้านบาท ในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ แล้วคุณล่ะ เคยลิ้มลองไทย Future Food หรือยัง